ฝ้าเพดานอ่ะจำเป็นต้องมีไหม แล้วถ้าเกิดว่าตัดงานฝ้าเพดานออกอ่ะมันจะช่วยประหยัดงบสร้างบ้านไหม
ครับ อย่างแรกเนี่ยถามว่ามีหรือไม่มีได้หรือไม่ก็ได้ทั้งสองรูปแบบขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบบ้านของเราเนี่ยเป็นทรงไหนถ้าอย่างเป็นทรงนอร์ดิกทรง loft สองทรงเนี้ยหลักๆเขาจะมีรูปแบบที่เขาออกแบบมาแบบไม่มีฝ้าก็มีนะครับเหมือนอย่างหลังที่เราเคยทำไปบ้านนอร์ดิกอันนี้ไม่มีฝ้าหรือเป็นแนว loft เขาก็จะโชว์แนวโครงหลังคาแล้วก็โชว์แนวท่อไฟแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถามว่าถูกลงไหมก็ไม่ได้ถูกลงนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าฝ้าเนี่ยเขามีหน้าที่ในการปกปิดงานข้างบนที่มันดูไม่เรียบร้อยอย่างเช่นมองไปแล้วเนี่ยเห็นฉนวนเห็นแผ่นสะท้อนความร้อนเห็นแผ่นหลังคาเห็นโครงหลังคาเห็นสายไฟปกปิดสิ่งเหล่านี้ถ้าเราต้องการจะให้ข้างบนมันเรียบร้อยก็ต้องขึ้นไปเก็บงานเหล่านี้ให้ทุกอย่างมันดูเรียบร้อยทั้งหมดเลยแบบบ้านเนี่ยก็มีส่วนสำคัญถ้าเป็นบ้านทรงปั้นหยาแบบนี้ก็จะไม่เหมาะกับการโชว์หลังคาแบบนั้นก็จะเหมาะกับ2สไตล์ที่บอกไปราคาจะถูกลงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ข้างในบ้านด้วยว่าเราจะตกแต่งหรือโชว์ขนาดไหนครับ
ความไม่เรียบร้อย สายไฟ